ชาญนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันให้กับหลายคนที่เป็นคนใหม่หรือว่า หลายคนที่ไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนว่า มันทำเงินยังไงวะ มันหลอกหรือเปล่าหรือว่ามันยังไงวันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลของผมที่ผมจดมาทั้งเดือนอันนี้เป็นของเดือนกันยานะครับ นี่เป็นของเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ อ่ะมาดูนะครับ อันนี้ผมจดประมาณ30วันนะครับ ก็มาดูนะครับ อันนี้เป็นเงิน USD นะครับช่องแรกนะครับคุณดูวันที่1นะครับ อันแรกผมทำในการที่แบ่งปันให้กับหลายคนก็คืออันแรกก็คือช่องแรกก็คือเป็นราคา ที่ร้านรับซื้อเหมือนกับทองรับซื้อเท่าไหร่อันหลังคือราคาที่หน้าร้านขายนะครับ คุณมาดูครับถ้าวันนี้คุณซื้อ USD ตั้งแต่วันที่1นะครับ คุณดูวันที่1เลขที่1ที่บนสุดนี้นะครับ บนสุดนี้นะครับ ราคาขายหน้าร้าน 36.64 นะครับ สมมติคุณซื้อ USD วันที่1ครับ 36.64 นะครับ คุณมาดูว่าคุณจะได้กำไรวันไหนนะครับ คุณจะได้กำไรวันไหนนะครับ หลายคนว่าเอ๊ะมันจะได้ยังไงก็คือคุณต้องรอให้ราคา รับซื้อมันสูงกว่าราคาที่คุณซื้อมานะครับพูดง่ายคือต้องสูงกว่า 36.64 คุณมาดูช่องหน้าที่ผมทำให้คุณดูนะครับ อ่ะคุณดูวันที่6มันลดลง 36.42 อันนี้คุณขาดทุนนะ วันที่7มันตีขึ้นไป 36.62 อ่ะขาดทุนอยู่2สตางค์ วันที่8ลดลงเหลือ 36.38 นะครับ อ่ะคุณมาดูวันที่9คุณก็ขาดทุนวันที่10ขาดทุน11ก็ขาดทุน12ก็ขาดทุนนะครับ 36.30 13ก็ขาดทุน 36.20 14 36.72 14 36.62นะครับ15 36.73อ่ะคุณมาดูนะครับวันนี้มัน73แล้วนะวันนี้คุณซื้อ64เท่ากับว่าคุณกำไรอยู่ประมาณเท่าไหร่ กำไรอยู่9สตางค์ละ9สตางค์แล้วนะวันที่15เนี่ยวันที่16มันดีดขึ้นไป 36.96 นะครับ96 64เท่าไหร่ กำไรอยู่20เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ26 22 22 3 32สตางค์นะครับวันที่16เดี๋ยวคุณกำไร32สตางค์นะ ซื้อ64ราคารับซื้อ 36.96 เท่ากับว่าคุณกำไรอยู่32สตางค์นะครับอันนี้ก็ลดหลั่นมา ลงมาเป็น 36.75 นะครับอันนี้ก็กำไรอยู่ประมาณ เท่าไหร่75กับกำไรประมาณ9สตางค์ใช่ป่ะ82ขึ้นมาอีกดีดขึ้นมาอันนี้เป็น37ขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า มันก็แสดงให้คุณเห็นว่ามันทำกำไรให้คุณเห็นนะครับ อีกตัวนะครับที่ผมจะแบ่งปันคุณก็คือสมมติตัวยูโรใช่ป่ะยูโรคุณซื้อมาเนี่ยสมมติต้นเดือนเนี่ยมันราคาอยู่ที่ 36.80 ใช่ป่ะ 36.80 นะครับคุณดูนะครับคุณซื้อวันที่1นะครับ คุณมาดูว่าคุณจะกำไรเท่าวันที่เท่าไหร่นะครับกำไรวันที่เท่าไหร่ก็คือ วันที่2ก็ขาดทุนวันที่3ก็ขาดทุน วันที่4ก็ขาดทุนครับ คุณมาดูว่าคุณจะได้กำไรวันไหนนะครับ 36.80 คุณมาดูวันที่16นะครับวันที่16คุณก็กำไร10สตางค์แล้วนะ10สตางค์แล้วนะยูโรเนี่ยวันที่16กำไรนะครับ แต่คุณมาดูตอนสิ้นเดือนครับ 37.15 ครับ 37.15 คุณซื้อ 36.80 ใช่ป่ะ อันนี้เท่ากับว่าคุณกำไรอยู่ประมาณ35สตางค์นะครับ35สตางค์ครับอีกตัวที่ผมวันนี้ผมแบ่งปันคุณก็คือฟรังก์สวิสนะครับฟรังก์สวิสเนี่ยคุณซื้อตอนต้นเดือน 37.40 ใช่ป่ะ 37.40 แล้วก็ คุณมาดูนะ ว่าคุณจะกำไรวันที่เท่าไหร่คุณมาดูวันที่นะครับ 37.40 คุณมาดูครับคุณจะเริ่มกำไรตั้งแต่วันที่9ไปนะครับเนี่ย 37.45 65 65 85 38 1 3810 3835 3800 3810 3830นั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมมาแบ่งปันคุณนะครับก็คือว่า อันนี้ ว่าคุณจะทำกำไรเมื่อไหร่เอาของจริงมาให้คุณดูเขาว่าอันนี้เป็นเรทที่ผมจดจากของแอป Superrich เองนะครับที่มาแบ่งปันกับคุณนะครับ ก็ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ ต้องการข้อมูลเล่มนี้คุณก็ทักมาหาผมนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะลงทุนอะไรก็คุณก็จดเองโหลดแอปมาก็จดทำอันนี้ผมย้อนหลังให้คุณ4 ปีเป็นของจริงทั้งหมดนะครับเก็บทุกวันนะครับมีรายละเอียดแล้วก็รวมถึงมีข้อมูลซื้อขายขึ้นลงในแต่ละวันให้กับคุณนะครับ โอเคนะครับผมก็แบ่งปัน